อันยองอันยองอันยองยองเซโย เจ๊สนวยสนวยหัวโคเองค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากเจงเนาะโอเคมาดูกลุ่ม Lucky Time กันนิดนึงค่ะ กลุ่ม Lucky Time วันนี้เพื่อนๆไปเล่นเกมอะไรมาบ้างเอ่ยนี่เอ้ย ก็มีเกมแปะอยู่เด้ออ่าโอเค มีทั้งสาวถ้ำเฮ้ยหรือว่าสาวถ้ำมาดีคะเนี่ย เออเอ้ยสาวถ้ำมีคนแตกหลายคนอยู่นะ อ่าเมื่อวานเจ๊ก็ไปเห็นมานะว่าเพื่อนๆในสมาชิกในกลุ่มเนาะก็บอกว่า อ่ามีทุนไม่เยอะแล้วก็ไปเล่นสาวถ้ำแล้วก็ได้มานะแต่เจ๊ยังไม่ได้ไปลองเลยค่ะเมื่อวานเจ๊ก็ไปได้เกม Cocktail Night มาเนาะโอ้โหสุดยอดค่ะสุดติ่งกระดิ่งกระดิ่งหมามากเลยค่ะโอเคประมาณนี้เนาะในกลุ่ม Lucky Time ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาก็ไปดูใต้คอมเมนต์ได้เนาะ กลุ่ม Lucky Time ก็เป็นกลุ่มที่แบบจะมีเพื่อนๆสมาชิกจะมาบอกว่าเกมไหนมันแตกเกมไหนมันแจกหรือว่าเกมไหนมันเกลือนะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆในการเลือกเล่นเกมของเราได้เนาะสามารถแบบเวลาเราจะเข้ามาเล่นในช่วงเวลานี้เราก็มาดูเพื่อนๆว่ามีไปแตกเกมอะไรมาบ้างเออถ้ามันดีมันได้มันโดนอยู่ก็เราก็ไปเล่นตามได้เนาะประมาณนี้ค่ะกับกลุ่ม Lucky Time ของเราเนาะโอเค ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจเจด้วยนะคะไม่แนะนำให้เล่นตามหรือเลียนแบบเนาะเดี๋ยวมีทุนอยู่นิดหน่อยเนาะเออมีแบบเศษเหลืออยู่ค่ะก็เลยจะมาลองเล่นแปะดูว่ามันจะ work หรือเปล่าเนาะในรอบนี้เนาะไปกันเลยค่ะกับเกมอีแปะ Caishen Wins จ้า อ่ะโอเคค่ะก็อย่างที่บอกเนาะมีทุนเหลืออยู่จ้ะเออมีเงินเหลืออยู่เนาะสองร้อยห้าบาทมาลองดูกันเลยค่ะไม่ต้องกดหาคอมโบ combo แล้วค่ะ มาลองดูซิว่ารอบแรกมันจะตกดำหรือเปล่าถ้าตกดำคือจบค่ะเอ้ยยังได้เนาะยังได้แบบถ้าตกดำก็มี bet บาทเล่นได้อยู่นะอ่าโอเคไม่ตกค่ะเอาสักสิบสองคูณสิบสองก็พอนะไม่ต้องเอาเยอะค่ะอีดอก เออโอเคสวยค่ะไม่ตกจ้าข้างบนข้างล่างอย่าตกเด้อมีเอาเด้อมีเอาเด้อโอเคสวยงามค่ะ ไปค่ะ เออ เออโอเค เลิศค่ะมาดูซิว่ามันจะจ่ายหรือเปล่าเนาะเมื่อวานก็โอ้โหอีแปะก็แข็งเหลือเกินค่ะดีที่เจ็บโอ้โหดอกแรกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองบาทโอ้โหต่อเนื่องโอ้ย โอ้ยมาดีเด้อโอ้ยเฮ้ยอือ อ่ะอย่าบอกว่าเข้าฟรีเด้อฟรับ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 โอ้โหเข้าฟรีค่ะอีดอกเฮ้ย มาดีแล้วเหรอแปะ เอ้ยกลับมาดีแล้วเหรอคะเนี่ยอ่า เลิศค่ะ bet สามได้มาสี่ร้อยแปดสิบเก้าบาทแล้วได้อ่าของฟรีมาเนาะอีกแปดหมุนค่ะอีดอกเออดูสิ อย่านิ่งค่ะ ฟรีในเกิดหรือเปล่าคะเนี่ย อือหือมา ต่อเนื่องไปอย่าสั่นดอกแดกดอกแดกสิคะอีดอก เออ มาดีอย่ามาแบบดีต้นไอ้แบบเลวปลายนะไม่เอาเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนิ่งแล้วค่ะนิ่งแล้วค่ะ อืมอือหือเบา เบาค่ะเอ้ย ไหนละแปะ ประทัดโอเค อือหือ มาฟรีในฟรีให้แล้วก็ไม่จ่ายโอเคมาจ่ายช้าอยู่มาช้าแต่ก็มานะ ห้าร้อยห้าสิบบาทแล้วค่ะเหลืออีกสิบหมุนค่ะรับเข้าไปค่ะลูกนี้ลูกเจโอเค โอเคนะคะนะคะอ่าฮะ กำไรมาแล้วค่ะ โอ้โห ดีที่มีทุนเหลืออยู่นิดนิดหน่อยเนาะโอ้โหลูกเจฟรับเข้าไปค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะต่อเนื่องไหมฟรับ มังกือเด้อ อ่ะ กำไรมาแบบเลิศแล้วค่ะแบบนี้โอเคยังมีต่อเนื่องค่ะ ลูกเอะ เจ็ดร้อยยี่สิบบาทเหลือหกหมุนค่ะมา เออ เมื่อวานเนาะที่บอกโอ้โหกำลังจะโม้ก็มันก็เข้ามาค่ะเออไม่ให้ไม่มีช่องว่างให้โม้เลยค่ะพอจะโม้เป็นไงล่ะโอ้โห เคต่อเนื่องค่ะโอ้โหสวยค่ะ อึสโอ้โห เฮ้ยกลับมาดีแล้วเหรอเนี่ยเป็นวายเชื่อมต่อเนื่องค่ะมีอะไรคำนวณไหมโอ้โหเสียดาย เออเมื่อวานก็แข็งโป๊กนะเมื่อวานแบบแข็งมากๆค่ะเออวันนี้อยู่ๆมาก็คำนวณดีไข่ดอก ได้ฟรีในฟรีมา โอเคดอกสุดท้าย แปดร้อยสิบเอ็ดบาทโอ้โหเบ็ดสามเด้อกำไรค่าไปเลยค่ะแบบนี้ยาวๆไปค่ะ เออมา อึส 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 โอ้โหไม่คำนวณเลยค่ะอีดอกอ้าว ฟรีค่ะเฮ้ยได้ฟรีในฟรีแถมได้ฟรี scatter มาอีกค่ะแบบนี้ก็ต้องกดไข่ดอก ไม่กดไม่ได้จ้าของฟรีก็ต้องลองค่ะเออสวยค่ะสิบสองคูณสิบสองเนาะขอให้แบบ ให้มันได้มันปังๆเนาะอย่าตกดำโอเคค่ะ ดูซิมันจะตกดำหรือเปล่า อืมแต่เพื่อนๆก็บอกว่ามันตกดำอยู่นะเอ้ยเกือบไปไข่ดอก อ่าเบรกอีสโอเค เลิศค่ะมาค่ะ ดูซิว่ามันจะจ่ายแบบเมื่อกี้หรือเปล่าค่ะอืม มาจะรับอือ เอ้ยอย่างเงียบ เคเบาอยู่ อือ นิ่งละเออประทัดลูกเคสวยค่ะดอกนี้โอ้ยอังเปาฟรับเป็นวายเชื่อมต่อเนื่องค่ะเจแน่นอนค่ะลูกนี้ฟรับเข้าไปค่ะเจประทัดโอ้โห ไม่ใช่เจเจสรินนะคะโอ้โห เจ็ดสิบเก้าบาทโอ้โหยังไม่เยอะเนาะยังเหลือเก้าหมุนค่ะไม่เป็นไรมาลุ้นกันค่ะฟรับเข้าไปค่ะโอ้โหประทัดสวยงามค่ะ เออ หรือว่ามันกลับมาดีแล้วคะเนี่ยแบบนี้ต้องจัดต่อเนื่องไปเลยค่ะเออมาเจ๊ฟรับ ชิงฉับโอ้ยลูกเคสวยงามค่ะชิงฉับช่องหนึ่งค่ะรับลูกเจก็ได้โอ้โหช่องสอง ไม่ลงให้ใครดอก เอ้ยอย่านิ่งค่ะ ประทัดโอ้โหเสียดายช่องหนึ่ง เออมาอ่ะปอตัวตัวไกด์ฟรับ อ่ะสามหมุนสุดท้ายค่ะ เอ้ยอย่านิ่งค่ะขออีกสักนิดแปะ อุ้ยสวยค่ะ ประชาช่องหนึ่งค่ะลงมาโอ้โห ไม่ลงมาให้ค่ะ อือหือ โอเคก็ถือว่าได้อยู่ค่ะของฟรีฟรีในฟรีแถมได้ฟรี scatter มาอีกสองร้อยยี่สิบหกบาทค่ะเอาทุนที่สองร้อยบาทเราไม่หยุดค่ะไปค่ะกระโดดข้ามไปเลยค่ะเออมันต้องจัดอย่างนี้สิ เออ สิบสองคูณสิบสองเช่นเคยค่ะไปค่ะ มาค่ะ เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห ซื้อต่อเนื่องค่ะไป ไม่สนเด้อบอกเลยอ่าโอเค ขออย่าตกนะรอบนี้นะไม่เอานะแปะนะอึสอึสอึสโอเคสวยค่ะ ผ่านนะ มาอย่าตกอีกเด้อรอบนี้ถ้าตกก็คือหมดไข่ดอกเอ้ยเกือบไปค่ะโอเคได้อยู่ค่ะ สิบสองคูณสิบสองค่ะ มาจ้ะ อึสโอ้โห ใจหายวูบใจหายวาบไข่ดอก อ่ะ สิบสองคูณสิบสอง bet สิบค่ะรอบนี้ขอหนักๆโอเคดอกแรกก็หนึ่งร้อยแปดบาทมาแล้วค่ะขอ Q ช่องหนึ่งค่ะฟรับโอ้โหเป็น A Q ช่องหนึ่ง Q ช่องหนึ่ง เอ้ยมายังเลยสิบหมุนค่ะฟรับโอ้ย เออเมื่อวานเพื่อนๆได้ไปดูของเจที่เล่นหรือเปล่าคะไอ้ Cocktail Night โอ้โหดอกนี้สวย แตกมาแบบอลังการงานสร้างมากค่ะอีดอก เลิศหรูสแมนตันค่ะแบบนี้ work ค่ะเจลงมาอือหือ เออมาค่ะได้กำไรมาแล้วนะโอเค Q ช่องหนึ่งเป็นอ่างเปาโตไกด์สวยค่ะ Q ต่อเนื่องค่ะโอ้ยเลิศเลิศกลับมาดีแล้วเด้อแบกกลับมาดีแล้วเด้อนั่นไงเป็นไงล่ะ จ่ายมาอยู่นะสี่ร้อยยี่สิบหกบาทแล้วค่ะเอ้ยชมนี่ชมหน่อยอย่านิ่งค่ะแปะอีแปะอีดอกมึงอย่านิ่งค่ะ อือหือ เฮ้ยมึงไม่คำนวณแล้วหรอ อีหยังวะเนี่ย เอ้ยโอ้โห กำไรไม่สุดค่ะ ได้มาสี่ร้อยยี่สิบหกบาท อ่ะ เออซื้อไม่ได้นี่อ่ะมาลองต้องลดเบ็ดเนาะเพราะมันซื้อไม่ได้ค่ะ มาจ้า ต่อเนื่องฟรับโอ้โหสวยจ้ะ เออซื้อเลยค่ะ เอ้ยเมื่อกี้เบ็ดสิบก็ไม่กำไรสิขาดทุนสิเมื่อกี้ อ้าวอีเจ๊มึงมั่วนี่ อ่ะมาค่ะเบ็ดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหแปะ โอ้โหอีดอกซื้อซ้ำค่ะซื้อซ้ำค่ะไม่ยอมค่ะแบบนี้ มา อย่าตกดำอีกเด้อถ้าตกดำนี่คือจบเด้อจบเด้ออีดอก โอ้เอ้ยโอเค <laughs> รอดค่ะรอดค่ะไปค่ะ อึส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 ยายายาโอ้ยอีแปะอีดอกมึงเกินไปปะโอ้โห โอ้ยพอค่ะ <laughs> ต้องเลิกค่ะ เอาจริงนะ โทษแปะก็ไม่ได้นะ อยู่ที่เจ๊เองนะ จริงๆมันได้มาแล้วนะ ทั้งฟรีในฟรีแล้วก็ได้ โอ้ย ได้ scatter ฟรีมาอีกเนาะเมื่อกี้ โอ้โห ไม่ยอมเลิกเองค่ะ เอาทุนไปที่สองร้อยบาทจริงได้ไปพันกว่าบาทแล้วเนาะ ไม่ยอมหยุด โอเค โทษใครไม่ได้ค่ะ ถือว่าโทษตัวเองเนาะ มันเหมือนจะกลับมาดีแล้วนะ แต่ก็ เออ ถ้าเราหยุดตั้งแต่แรกมันก็ได้แล้วเนาะ แต่เราไม่ยอมหยุดค่ะ ความโลภเป็นบ่อเกิดของการหมดตัวค่ะ ประมาณนี้เนาะ เออ ไปแล้วค่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจเจด้วยนะคะ ไม่แนะนำให้เล่นตามหรือเลียนแบบเนาะ ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกแหละ เออ ประมาณนั้นแหละ มาพูดคุย มาพูดคุยกันค่ะ โอเค ไปแล้วค่ะ บายค่ะ เสียใจจุง